มีความสวัสดีครับ พ่อกันตอนแรงๆเอ้าท่านไหนขึ้นยางเลยบาน ไปดู ฮะยำแรง เอ้ย เอ้ย ไปดู ไปดูคุณ เอ้ย ขามมูนมาครับนะขามน้ำนะครับวันนี้เนาะเอ้ย อุ้ย ไปดู เอ้ย ข้างหนึ่งสิลงน้ำล่ะคุณแม่ ข้างนั้นกับบ่ถามหมูเลย แนวใดแนวนั้นเอ้ย พูด งัว SanMinifarm ครับเอ้ย บ่กินนะครับ มีแห้งทองก็สิลงน้ำอย่างเดียว เอ้ย ไปด้วย เฮ้ย ผมไปรัดก่อนครับ เอ้ย อยู่ท่าไหนก็ลงน้ำ ลงท่าหรอ โอ้หิวน้ำครับ โอ้มันหิวน้ำครับ เอาลงมากินน้ำ ยอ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 อยู่อยู่อยู่ ว่าอย่างนี้บ่อยู่บ้าน ใส่เลยเนี่ยบ้านนี่หมูท่านมาอยู่ บ่ถามหมูเลยครับบ้าน งานเข้าแล้วไปแล้วเด้อ ทางหนึ่งท่านมาทางนี้คือไปก่อนนอกนอกบ้านนี่ เห็นพูดครับ มาแล้วเพิ่น หมู่หนึ่งสอดแล้วเพิ่น เฮ้ย เฮ้ย
ไล่พาไปแล้ว ไอ้งัวซุ่มหนึ่งดิ
ไปแล้วพูด
ฮอดพูดแล้วว่าติ
ฟังแล้วยังวะ กินน้ำก่อน
ไอ้งัวหูไปบ่
บ่เห็น
ฮะ
เอาไปทันมาบ่
อ้าว
เวียนอีกละ
ไปทางไหนดอกบ่
มันเข้ามันเข้าไปในในแม่นบ่
อุ้ย สร้างว่าเถอะวะ
เข้าไปในในได้เจ้ายามกดมันเป็นแหม สามตองแล้วมันบ่ยางเร็วหรอกครับมันพักอยู่ ครับมันอีก งานเขาหลายรอบหลายรอบ เอา เอ้ย ไปดิ ไปไปเนี่ย ไปดู เอ้ย ไปดิ เฮ้ย หมุนหนึ่งทางคนละมัน นะครับ ใครแนมยืนทานครับ เกียบแล้ว มาละวะสิลงมาละวะกินหนาวจะโดดตุ้มไปเลย <laughs> ลงไปเลยวะ บ่เกี่ยวเลยวะ ย่อกับบ่อยู่แล้วมันเหยียบน้ำกินน้ำแล้วไปเลย อิ่มแล้วเด้หมานไหมครับหมานไหม <laughs> เฮ้ยมันก็ลอยโค้งให้ผุนบอล ฮะ
อยากเล่นน้ำดิ
อ่ะ ผุนก็ขึ้นฟังทาแล้วผุนท่าผุน
นี่ก็ลอยข้าวเดียว
มันน่ะมันยื่นแค่อยู่มันเลยเศร้าเมื่อย มันบ่เศร้าเมื่อยมันงานเขาตัวอันอิ่มบ่ซื้อดอก
เฮ้ย
เอาปล่อยมันเถอะ อีเขาโค้งมันสายดิ
ปล่อยเลยแล้วอีเขาโค้ง
อืม เอ้ย ประสบการณ์แปลกใหม่ครับ เขาโค้งนำอีกฝูงหนึ่งครับอีกกลุ่มหนึ่ง ทางนี้ครับ นำโดยเหมยเอาเหมย เอาเหมยวิ่งมาหากันแล้วครับเอาเหมย นะครับด้านนู้นครับเขาโค้ง อุ๋งอิงก็อยู่นู่นครับ เอาอันนี้อะไรครับเนี่ย ไอตัวนี้ ไอนี้เอาเป๋ อันนี้เอาเป๋
เฮ้ย ไปอาบมุดในน้ำนั่น
บรรยากาศครับ วนกลับไปยังบ้าน
มันกลับมันก็วนไปบ่ได้ใกล้ดอก
เออเอาเหมยครับ
เฮ้ย
โอ้โหครับ ไอ้บ่ถือทาง
โอ้ ร่วมกันมันตายมันตายตายมันจะได้กินแน่
อันนี้หน้าแหลม
ซ่อมไว้ซ่อมไว้เดี๋ยวหนาน้ำมาน้ำไหลสู่น้ำเลยเลย เออ เอากิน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 
แล้วก็ทางคุณครับนำหน้าไปแล้วครับเอาเป๋ เป๋ดิ่งไปแล้วครับ วันเขาโค้ง อยู่นู่นครับ อืม ทางใดทางคุณ
เขามาตกเบ็ดบอกว่าก็คือ ไปกีบหมกตกเบ็ดเขาอีก
เขาโน่นเขาดิมีบองเปรี้ยววะ ก่อนแล้วครับวัวไม่ขึ้นเราไปก่อนแล้วครับ ฝูงเราไปแล้ว ยังไม่ได้ไปไกลครับ ฝูงนี้มาแล้วครับ นู่นครับเดี๋ยวไปดูวัวกันครับนะ ฟ้าครับ มาพี่ครับ มันอิ่มแน่ครับเพิ่นเลยอยู่ครับนะ ถือว่าปลอดภัยครับนะนี่ อันนี้มีหวาดเสียวนิดนึงครับนะมากกวนหมูครับอิ่มแล้วขึ้นมาเลยครับนะ เขาอยู่นี่ซะได้ครับนี่ มันก็ล้อมหัวอยู่แล้วครับแต่ว่า ถ้ามาบ่ทันเพิ่นก็อาจจะเขาได้คือกันครับนะ ขึ้นมาเลยวันนี้ไหม บ่ทาไผเลย ลงน้ำได้มาเลย ไปไป เฮ้ย หมูมาแล้วครับนะ เราจะมาพร้อมกันครับ เอ้ย ทีนี้พอซ้ำนี้ครับกลับบ้านกันแล้วนะครบทีมแล้วขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ